เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นประเด็นเดือดที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของ2แม่ลูกนะครับอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็แม่เกตุนะครับที่ได้มีปัญหากันเรื่องของเงินมานานหลายปีเนื่องจากทางด้านของสาวเจนนี่นะครับจะต้องตามใช้หนี้ให้กับแม่เกตุไม่จบไม่สิ้นนะครับจนสุดท้ายเธอต้องใจแข็งปล่อยให้แม่ไปจัดการเองนะครับแต่ว่าเรื่องราวนั้นกลับไม่จบเพราะว่าแม่เกตุได้ส่งแชทมาขู่เธอนะครับว่าจะออกมาไลฟ์สดพูดทุกอย่างให้ฟังนะครับจนทำให้สาวเจนนี่นั้นต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวบอกทุกอย่างจนหมดเปลือกนะครับแถมยังได้มีเรื่องของรถที่แม่ของเธอนะครับเอาไปจำนำถึง2ครั้งอีกด้วยโดยเธอได้บอกนะครับว่าเธอได้ไปไถ่กลับมาแล้วแต่ว่าที่ไม่โอนไปชื่อแม่เพราะว่ากลัวเหตุการณ์เดิมๆจะเกิดขึ้นซ้ำอีกซึ่งแม่ได้ไปจำนำครั้งละ2ล้านปิดบริษัท2ล้านกว่าผ่อนมาอีก2ล้านกว่ารวมๆที่เสียไปกับรถคันนี้ก็6ล้านกว่าแถมยังเคยให้เงินเดือนแม่ใช้เดือนละแสนอีกด้วยและแม่ก็ขอเบิกล่วงหน้าตลอดให้ทีก็เป็นล้านหลังๆขอใหม่ต่อมาก็ลดเหลือ 50,000 และล่าสุดนี้ก็ลดเหลือ 20,000 จนทำให้แม่ถึงขั้นประชดว่าจะไม่เอาแล้วและเมื่อเดือนล่าสุดบ้านลิลลี่แม่ก็ได้เอาไปจำนำเธอก็ไปไถ่ให้1รอบ5ล้านแต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ได้เอาเงินไปจำนำจนตอนนี้บ้านหลังนั้นก็เป็นชื่อคนอื่นไปแล้วส่วนลิลลี่ก็ต้องมาอยู่บ้านใหม่ที่เธอซื้อเอาไว้ที่หาดใหญ่นั่นเองครับ รวมถึงทางด้านของหนุ่มยิวฉัตรมงคลนะครับสามีของสาวเจนนี่ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพูดในมุมของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้โดยเจ้าตัวได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่เป็นจุดแตกหักที่ทำให้มีปัญหากับแม่เกตุแม่ของสาวเจนนี่นะครับโดยระบุว่าแกกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนข้างๆตัวแกตอนนั้นโทรไปบอกแม่ผมว่าให้ผมเลิกกับเจนนี่ซะแล้วก็เอาตัวผมกลับบ้านไปไอ้ยิวไอ้ตัวจุดๆเรียกผมว่าไอ้ตัวจุดๆที่ทำให้เจนนี่เปลี่ยนไปปั่นหัวเจนนี่ทำให้เจนนี่เกลียดครอบครัวเล่นจิตวิทยาไซโคลให้เจนนี่เกลียดครอบครัวไม่ช่วยเหลือครอบครัวเจนนี่เปลี่ยนไปก็เพราะว่าไอ้ยิวเขาพูดแบบนี้กับแม่ผมพูดแบบนี้กับผมผมคนที่ไม่ว่าเจนนี่จะเจออะไรร้ายแรงแค่ไหนผมคือคนแรกที่ปกป้องเจนนี่แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ยืนเคียงข้างเจนนี่เสมอผมคือคนที่ปกป้องเจนนี่โดยไม่สนว่าจะมีใครปกป้องเจนนี่บ้างเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมแข็งแรงพอและเจนนี่ก็คือแม่ของลูกผมแม่ของลูกผมจะล้มไม่ได้เพราะว่าลูกผมยังต้องการแม่ และหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เกิดเรื่องราวดราม่าดังกล่าวนะครับก็ทำให้กระแสของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพุ่งกระฉูดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเธอนั้นได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับจากข่าวดราม่าดังกล่าวโดยได้มีคนรอบข้างนะครับทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงเหล่าแฟนคลับและก็ชาวเน็ตนะครับที่แห่ส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ในตอนนี้นะครับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เธอได้ออกมาขายของไลฟ์สดนะครับแล้วก็สามารถทำยอดขายได้พุ่งแบบรัวๆเลยทีเดียว โดยทำยอดขายได้วันละกว่าหลายสิบล้านบาท หลังจากที่ได้มีลูกค้าแบรนด์ต่างๆนะครับติดต่อเธอเข้ามากันสนั่น ซึ่งล่าสุดนี้ก็พบว่าสาวเจนนี่นะครับสามารถขายของไลฟ์สดภายในเวลาแค่ 9 ชั่วโมงแรกนะครับสามารถทำยอดขายได้พุ่งทะลุกว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้ประกาศข่าวสาวรุ่นใหญ่ชื่อดังนะครับอย่างคุณต๊ะ นารากร ติยายน ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงปรากฏการณ์เจนนี่ดังกล่าวนี้นะครับผ่านใน Facebook โดยได้ระบุว่าเฝ้าดูปรากฏการณ์เจนนี่ไลฟ์สดมาหลายวัน บอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าออกความคิดเห็น เพราะว่าไม่เคยดูจริงๆจังๆ เมื่อวานไถผ่านๆไลฟ์นี้ขึ้นมาเลยหยุดดู ยอมรับว่าไลฟ์ของเจนนี่ดูสนุกจริงๆ เหมือนดูรายการวาไรตี้ มีความหลากหลาย มีความ entertain สูง ยอดคนดูไลฟ์ระดับนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ แถมตอนที่คุณอ้ำพัชราภามาก็ได้คนดูหลักล้าน ฉันขอเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเจนนี่ disruption สั่นสะเทือนวงการจริงๆ ทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่าโฆษณาทางทีวีจากนี้คงต้องปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ และเริ่มเป็นห่วงลูกค้าออนไลน์เจ้าอื่นว่าจะขายได้หรือเปล่า ข้อดีของไลฟ์สดเจนนี่ก็คือสินค้าที่มาลงเป็นแบรนด์ของคนไทยจริงๆ แต่ที่เสียดายก็คือรายได้บางส่วน ซึ่งเกือบครึ่งไหลเข้าแพลตฟอร์มต่างชาติ ฉันขอถือโอกาสนี้เรียกร้องให้รัฐบาล โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ควรใช้โอกาสนี้สร้างแพลตฟอร์มค้าขายของประเทศไทย รายได้ทั้งหมดจะได้หมุนเวียนเข้าในประเทศไทย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่บรรดาร้านค้ารายย่อยมากมายนะครับทั้งเจ้าของแบรนด์ดังต่างๆนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินดารานะครับที่แห่เข้ามาขอคิวปักตะกร้าสาวเจนนี่นะครับอย่างล้นหลาม โดยได้จ้างเธอนะครับช่วยไลฟ์สดขายในราคาคิวละ 10 นาทีนะครับกว่า 50,000 บาท ซึ่งก็ทำยอดขายถล่มทลายไปตามๆกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดนี้ต้องบอกเลยว่าก็ได้กลายเป็นประเด็นดราม่าไม่น้อยเลยนะครับหลังจากที่ได้พบว่าเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่ไปฝากสาวเจนนี่ไลฟ์สดขายสินค้า ได้มีการออกมาเปิดเรื่องราวสุดช็อกนะครับว่าเธอนั้นได้โดนยกเลิกออเดอร์นะครับไปกว่า 7,000 ออเดอร์เลยทีเดียว โดยได้มีการยกเลิกทุกๆ 1 นาทีนะครับและในส่วนออเดอร์ที่ตีกลับมานั้นนะครับก็ยังต้องรออีกประมาณ 3-5 วันกว่าจะรู้ยอดจริงๆทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่ระหว่างนี้นะครับจะตีกลับอีกเท่าไหร่นั่นเองครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากนั้นก็ได้เกิดเป็นกระแสวิจารณ์ขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยหลายคนต่างมองว่านี่เป็นความเสี่ยงที่ทางด้านของเจ้าของแบรนด์หรือว่าร้านต่างๆนะครับที่ไปจ้างสาวเจนนี่ไลฟ์สดก็ต้องยอมรับในส่วนนี้นะครับแม้ว่าคนที่ได้เต็มๆก็คือสาวเจนนี่ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีลูกค้ายกเลิกออเดอร์ไปนะครับแต่ว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่ฝั่งคนซื้อมากกว่านะครับเพราะว่าบางคนกด F เล่นๆนะครับไม่ได้อยากซื้อของจริงๆ และสุดท้ายก็กดยกเลิกนะครับก่อนที่ต่อมาทางด้านของเจ้าของแบรนด์ดังกล่าวนะครับจะออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะครับโดยออกมายืนยันว่าสาวเจนนี่จริงๆแล้วไม่ควรจะต้องออกมารับผิดชอบอะไรเลยในเรื่องนี้ เพราะว่ามันคือความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์จะต้องรับได้อยู่แล้ว ซึ่งปกติตอนไลฟ์สดเองก็จะมีเปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกออเดอร์อยู่แล้วประมาณ 15-20%แต่ครั้งนี้เนื่องจากจำนวนคนที่ดูไลฟ์สดเยอะมากๆ แล้วก็มีออเดอร์ที่เยอะมากๆกว่าหลายหมื่นบ้าน ซึ่งการกดยกเลิก 7,000 ออเดอร์นี้ จึงตีอยู่ที่ประมาณ 15-30% ส่วนสำหรับการที่เธอทำคลิปออกมาก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้ออกมาต้องการให้ใครรับผิดชอบทั้งนั้น ขอย้ำว่าไม่ว่าจะโดนยกเลิก หรือว่าโดนตีกลับอะไรก็ตาม แต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆ คุ้มแก่การไปออกไลฟ์สด เพราะว่าสิ่งที่ได้กลับมานั้นมีทั้ง traffic engagement ที่ดี รวมถึงคนได้รู้จักแบรนด์เพิ่มขึ้นด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับการยิง ad โฆษณาเอง เนื่องจากบางเดือนปาเข้าไป 40-50% ดังนั้นการไลฟ์สดกับเจนนี่ย่อมคุ้มกว่า และเธอก็เข้าใจว่าลูกค้าบางคนอาจกดซื้อด้วยอารมณ์ แต่ว่าเมื่อผ่านไปวัน2วัน ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้ว ก็ยกเลิกออเดอร์ ก็เป็นเรื่องที่ปกติ แต่ว่ารอบนี้ตกใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นมากถึง 30% แต่ว่ายืนยันว่ายังไงมันก็คุ้ม และถ้าถามว่าการกดยกเลิกออเดอร์เกิดจากอะไร ปกติเวลาไลฟ์สดขายของจะแบ่งเป็นการยกเลิกออเดอร์และการตีกลับ โดยการกดยกเลิกออเดอร์คือเมื่อลูกค้าสั่งของเข้ามา ไม่ว่าจะจ่ายเงินแล้ว หรือว่าเก็บปลายทาง ลูกค้าสามารถกดยกเลิกออเดอร์ได้ก่อนที่ร้านจะส่งของ ซึ่งปกติแล้วตนจะถูกยกเลิกออเดอร์ประมาณ 15-20% ซึ่งเรารู้ว่าจะต้องมีแน่ๆ แต่ด้วยเทศกาลเจนนี่ก็ตกใจที่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้น ส่วนการตีกลับคือการส่งของแล้วเสียค่าส่ง ค่าแพ็ค ค่าพนักงานไปแล้ว ถูกตีกลับมา ซึ่งทางร้านต้องแบกรับเอง เฉลี่ยอยู่ที่ 1-2% โดยประมาณ ฉะนั้นการที่เราตั้งราคาในไลฟ์สดนั้น ก็ต้องดูด้วยว่าเราไหวเท่าไหร่ ต้องคำนวณดีๆ ตั้งราคาให้ถูกต้อง เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เราจะต้องรับให้ได้นั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์